สวัสดีครับ มาจากบริษัท Maverix Group นะครับ เป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้าเกี่ยวกับวงการของมอไซค์หรือว่ามอเตอร์สปอร์ตนั่นเอง มีมานานหลายปีแล้ว วันนี้จะมาแนะนำสินค้าว่ามีอะไรบ้างภายใต้บริษัท Maverix Group ครับ สินค้าที่มีนะครับอย่างแรกเลยคือ Domino Racing นั่นเอง เป็นพวกปลอกแฮนด์ทำให้ขับขี่สบาย จับแล้วสบายมือ มีประกับคันเร่ง ประกับทด มีแฮนด์บาร์ มีสวิตช์นะครับกรองอากาศ บี เอ็ม ซี จากอิตาลีนะครับทำให้รถของคุณแรงขึ้นแน่นอนขับขี่มันขึ้น แล้วทำให้เครื่องยนต์สะอาด กรองได้ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดักฝุ่นได้ถึง เจ็ด ไมครอนเลยทีเดียว อันต่อไปนะครับก็คือ Bonamici นะครับ มันเป็นงาน ซี เอ็น ซี ที่ตกแต่งให้สวยงามมีหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกันเครื่องกันแข้งต่างๆนะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ของมอเตอร์ไซค์ลองดูได้ว่ามีอะไรบ้างมีกับรถทุกรุ่นเลยครับ ท่อไอเสีย scproject ที่ใครๆก็ต้องให้ความยอมรับว่ามันคือสุดยอดในสนามไม่ว่าจะเป็น MotoGP หรือ World Superbike นั่นเองนะครับ เราก็มีขายเหมือนกันผ้าเบรก Brembo เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยนะครับ แล้วทั่วโลกก็ยอมรับ เราก็มีขายนะครับ กับรถทุกรุ่นและไม่ว่าใช้กับปั๊มอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นปั๊มของ Brembo เท่านั้น สินค้า matris นะครับ กันสะบัดระดับอิตาลีที่ใช้กันในสนามแข่งเยอะเหมือนกัน แล้วก็นอกจากกันสะบัดแล้วก็ยังมีโช้คอยู่นะครับ แฟนพันธุ์แท้ของ matris เนี่ยก็รู้ดีอยู่ว่าของเนี่ยดีขนาดไหน ท่อ Austin Racing นะครับจากประเทศอังกฤษ เป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ของ Austin Racing เนี่ยก็จะชอบมากอยู่แล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาเป็นไทเทเนียมที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยทั้งใบจริงๆ ไม่มีอะไรมาผสมไม่มีสแตนเลสเข้ามาเลย ของเขาคือทั้งใบแล้วเบามาก สายเบรก Allegale จุดเด่นของเขาก็คือหัวสองชั้นทำให้ความปลอดภัยจากการรั่วซึมมีมากขึ้น และแรงดันเพิ่มขึ้น เพราะว่ารูน้ำมันก็จะใหญ่ขึ้น นอกจากนี้สีสันก็จะสวยงามตามสไตล์ของแต่ละคนได้เลยครับ และนี่ก็คือสินค้าภายในของบริษัท Maverix Group นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเอ่อรถใหญ่หรือรถเล็ก แล้วก็วงการมอเตอร์สปอร์ต การขับขี่แบบ daily use street use ใช้ทั่วไปได้ รถเล็ก รถใหญ่มีหมดเลยนะครับ เรื่องคุณภาพ Maverix Group การันตีแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น service หลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำวิธีการติดตั้ง วิธีการใช้งาน เรามีพร้อมหมดครับ